มี
หลังจากนี้
มีบินเซิน
มินซัน
สาวซืน
สาวซืน
สาวออฟศรีสะเกษแล้วก็ประกวดธงโยธวาทิต
สาวศรีสะเกษ โยธวาทิตของโลก
เดือนธันวาคมเนี้ยสุดๆสี่งานเลยนะครับ
สี่งาน สุดๆเลย
โอ้โห
มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ
ครับผม
ท่านผู้เกียรติที่ผมเคารพครับสามนาทีสุดท้ายครับสามนาทีสุดท้ายครับ ท่านชอบรูปไหนท่านถ่ายเลยครับสามนาทีสุดท้าย
เฮ้เฮ้ชิค
สิบ
Two,
เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจความสวยงามของปีนี้ไว้นะครับ
two,
ครับ
ปีหน้าปีหน้า
two,
น่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
ครับน่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
two,
ใหญ่ขึ้นทุกปีครับปีนี้เราก็มีขบวนวัฒนธรรมสี่เผ่าจังหวัดศรีสะเกษสี่
six, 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 eight,
ชาติพันธุ์นะครับสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ
ครับ เอาละครับ
two,
ท่านพี่ครับโคโคปุระนี่แปลว่าอะไรครับพี่
ครับผม โคปุระจริงๆแปลว่าเป็นภาษาของโบราณแปลว่าประตูครับประตู
two, เปลี่ยนครับ
อ่า
ใช่ครับประตู
ประตูประ